สวัสดีครับมาต่อหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบแปด นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกรานะครับ งวดที่แล้วก็มา หนึ่งหก นะครับ แต่ฟันฟันไม่ตรงนะครับ ที่ผมวงให้ฟันไม่ตรง มานะครับมาในสูตรนะครับ หนึ่งหก งวดนี้มาตามมาต่อ เดี๋ยวก็มีเลขสามตัวนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ใครที่ชอบก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบชุดนะครับ สิบชุดนะครับ หวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาเลขสามตัวนะครับ ถ้าเลข
นี่
สองตัวนะครับ ลองดูนะครับ บนล่างนะครับผมไปกลับด้วยนะ งวดที่แล้วก็มาหนึ่งหกนะ ก็ไปตามสูตรเดิมนะครับ ไปตามสูตรเดิมดูนะครับ ว่าจะเดินดีไหมนะครับ สูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วก็มานะครับ อาจจะหลายตัวเราก็แทงตามที่ชอบนะครับผม ลองตัดเล่นนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางนะครับ ก็จะมีสี่ห้าสี่หกสี่สามนะครับ บนล่างนะครับ
แม่ ฟันสวย
สี่ห้า สี่หกนะครับ สี่สามนะครับผม
แม่ดู
สี่สี่นะครับ จะมาเบิ้ลไหม ห้าหกห้าสามนะครับผม ห้าหก ห้าสาม สามหกนะครับ ขอแถมตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เบิ้ลนะครับ ห้าห้า นะครับผม เป็นแนวทางนะครับ สามตัวนะครับ มาดูสามตัวบนนะครับ สามตัวบน สามตัวบน สิบชุดนะครับ สิบชุด หนึ่งหกห้า หนึ่งหกแปด นะครับผม หนึ่งหกห้า หนึ่งหกแปด นะครับ หนึ่งห้าแปด
โตโอโต
หกห้าแปด ศูนย์หกหนึ่ง
ฟันสวย
นะครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง
นี่ รักเบื่อ มันเรียนนะ
ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ห้าห้าสี่
แม่เพลงไหนพี่บาทชอบ
ห้าห้าสี่นะครับ
นะแม่
ห้าสี่เก้านะครับ ห้าสี่เก้านะครับ ห้าเจ็ดเก้า นะครับผม ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ด ไม่ชอบตัวนี้มาตัดเล่นตัวนี้ก็ได้นะครับเลขเป็นเลขเลขสองตัว ชุดผมฟันนะครับก็จะเป็นชุดล่างนะครับสี่ชุดนะครับผมเลขสามตัวนะ
แม่ฟังเพลงนี้อีก
ลองดูนะครับลองดูนะครับหวยลาวพัฒนาหวยลาวพัฒนานะครับ นี่งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็มาหนึ่งหกนะ
นี่ฟันสะอาด
งวดนี้ไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะมาบนล่างหรือว่าสามตัวนะครับทุกท่านครับ
นี่ค่ะฟันสะอาด
เป็นแค่แนวทางนะครับ
คือฟันสะอาด
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับหวยลาวพัฒนาวันงวดวันประจำวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม พรุ่งนี้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ